ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกของเราไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกทั้งหมดของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หกมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับวันนี้เรื่องที่อยากบอกกับพวกเราก็คือว่าในการปฏิบัติธรรมนั้น นอกจากเราต้องรู้จักสำรวมอินทรีย์ระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งที่เราทำได้รั่วไหลไปจนหมดสิ้นแล้ว เรายังต้องรู้จักชำระจิตของตนให้ผ่องใสจากกิเลส ซึ่งจะว่าไปแล้วหน้าที่ของเรานั้น ก็มีอยู่แค่ว่า พิจารณาดูว่าสภาพจิตของเราตอนนี้ มีความชั่วเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าหากว่ามีก็ขับไล่ออกไป ระมัดระวังไว้อย่าให้ความชั่วนั้นเข้ามาอีก สภาพจิตของเราตอนนี้มีความดีอยู่หรือไม่ ถ้าหากว่ายังไม่มีก็สร้างให้มีขึ้นมา ถ้าหากว่ามีอยู่แล้วก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คราวนี้ถ้าเรามาพิจารณากำลังใจของเรา ว่ามีความชั่วเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นจะอาศัยอะไรเป็นตัววัด ก็ให้ดูจากนิวรณ์ทั้งห้าเป็นตัววัด นิวรณ์ห้าประกอบไปด้วยกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ทำให้เราคิดถึง ทำให้เราพูดถึง ทำให้เรากระทำแต่เรื่องทั้งหลายเหล่านั้น พยาบาทคือความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นคนอื่น เป็นการผูกโกรธเหมือนเอาไฟมาเผาใจของตนเอง ถีนมิทธะเกิดความง่วงเหงาหานอนขี้เกียจปฏิบัติ อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญใจเมื่อต้องมานั่งปฏิบัติธรรม วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยว่าการปฏิบัติธรรมนี้จะมีผลดีจริงหรือไม่ ถ้าหากว่านิวรณ์ทั้งห้าอย่างนี้เกิดขึ้นในใจของท่านทั้งหลายก็แปลว่าความชั่วได้เกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องหาทางระงับยับยั้งขับไล่ออกไปจากใจของเรา วิธีที่จะระงับยับยั้งขับไล่นิวรณ์ออกจากใจของเราได้ก็คือ ให้ความรู้สึกของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อยู่กับอานาปานสติ หายใจเข้าพร้อมกับคำภาวนา หายใจออกพร้อมกับคำภาวนา ถ้าสภาพจิตของเราไม่หลุดไปจากตรงนี้ นิวรณ์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าสภาพจิตหลุดไปเมื่อไร นิวรณ์ทั้งหลายก็จะแอบเกาะกินเราทันที ก็แปลว่าในเบื้องต้นของการที่เราจะชำระจิตให้สะอาดนั้นเราจะละทิ้ง ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ เพราะว่าเป็นตัวสร้างกำลัง กางกั้นไม่ให้กิเลสเข้ามาเกาะกินใจของเราได้ แล้วหลังจากนั้น ยังเป็นพื้นฐานของปัญญา ที่จะช่วยชำระสะสางกิเลสต่างๆในใจของเราออกไป ถ้าหากว่าในส่วนของกิเลสที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปก็ต้องพิจารณาตามสัญญชน์ทั้งสิบ ก็คือสักกายทิฏฐิเรามีความเห็นว่าตัวเราเป็นเราหรือไม่ วิจิกิจฉาเรามีความลังเลสงสัยไม่มั่นใจในคุณพระรัตนตรัยหรือไม่ ศีลพัตตปรามาสเรารักษาศีลบ้างทำศีลขาดบ้างหรือไม่ กามฉันทะเรามีความพอใจในเรื่องระหว่างเพศจนตัดไม่ได้ละไม่ได้หรือไม่ ปฏิฆะกำลังใจของเราเมื่อกระทบกับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราเกิดความไม่ยินดีไม่พอใจได้ง่ายหรือไม่ รูปราคะกำลังใจของเรายึดมั่นอยู่ในสมาธิภาวนาของเรา โดยที่ไม่ได้เห็นว่าสมาธิภาวนาเป็นเพียงเครื่องพาเราก้าวล่วงกองทุกข์เท่านั้นหรือไม่ อรูปราคะกำลังใจให้เรายึดมั่นในอรูปฌานหรือว่าในส่วนของการไร้รูปทั้งหลาย จนกระทั่งไม่ได้ใส่ใจถึงความพ้นทุกข์ไปสู่พระนิพพานหรือไม่ มานะเรามีความถือตัวถือตนแบกอยู่เต็มตัวหรือไม่ หลายคนแบกมานะอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวก็มี แบกมานะอยู่ประเภทที่ว่า ถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ของฉันต้องคนนี้เท่านั้นคนอื่นไม่ใช่ หรือว่าถ้าฉันจะเรียกหลวงพ่อต้องหลวงพ่อของฉันเท่านั้นพระรูปอื่นไม่ใช่เป็นต้น ลักษณะนี้คือการแบกมานะอติมานะความถือตัวถือตนอยู่เต็มเปี่ยม อุทธัจจะยังมีความฟุ้งซ่านเป็นอื่นหรือไม่แม้กระทั่งฟุ้งในการทำความดีก็จัดเป็นความฟุ้งซ่านเช่นกัน อวิชชายังเป็นผู้ยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆโดยง่ายหรือไม่ ถ้ายินดีก็คือราคะ ถ้ายินร้ายก็คือโทสะ แปลว่าเราเสียท่าทั้งขึ้นทั้งล่อง ถ้าพิจารณาเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่ามีอยู่ในใจของเราก็พยายามตัดพยายามละพยายามวางลงไปเรื่อยๆ ขัดเกลาตนเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสภาพจิตของเราผ่องใสเบาบางจากกิเลสหยาบกิเลสปานกลางและกิเลสละเอียดทั้งหลาย จนกระทั่งมองเห็นชัดเจนว่าร่างกายนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายของคนอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ขึ้นชื่อว่าการเกิดมาในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากเร่าร้อนนี้เราไม่ต้องการอีก ถ้าหากว่าตายลงไปเมื่อไรที่ไปของเรามีแห่งเดียวคือพระนิพพาน ให้ทุกคนทบทวนขัดเกลาตนเองในลักษณะอย่างนี้เอาไว้เสมอๆ เพื่อจะได้มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ ถ้าหากว่าสติสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์พร้อมก็จะได้ก้าวล่วงจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา นี่ทุกท่านค่อยๆคลายกำลังใจส่วนหนึ่งออกมานะจ๊ะ กำลังใจอีกส่วนหนึ่งอยู่กับการภาวนาและพิจารณาของเรากำลังส่วนใหญ่เราได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลต่อไป